เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม <laughs> ไม่ได้จะเล่น Hide or Die Roblox กันนั่นเอง แต่ปัญหาก็คือ วันนี้เราจะมาเล่นใน map ที่มีชื่อว่า Survive the Dress Girl ซึ่งทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วย <laughs> อยากให้มันมีjump scare อ่ะ คนไม่ค่อยตกใจกัน อะไร ว่าแต่มันเล่นยังไงเนี่ยแหละปัญหา อุ้ย อะไรอ่ะ มันเล่นยังไง เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันฮะ ตอน ว่าแต่ อันนี้คือเรารออยู่เหรอ หรือว่ายังไง ผมไม่รู้นะฮะว่ามันเล่นยังไงสักเท่าไหร่ อันนี้อยู่ในห้องอัดอย่างดีเลย นี่คือ shop นี่คือลูกฟุตบอลที่เราเด้งขึ้นไปได้ มีอะไรเนี่ย Speed Boost เดี๋ยวนะ Invisibility Boost อะไรเนี่ย เอลซ่า เอลซ่า เจ้าหญิงงู แล้วเพื่อนนี่มันอะไรอะ่ะ เธอมีลูกบอลเป็นของตัวเองด้วย ว่าแต่มันเล่นยังไงเนี่ย ปุ่มนู่นปุ่มนี่นั่น ปุ่มนู่นนี่นั่นก็ไม่มี อันนี้อะไรเนี่ย เขียนว่า Bacon Hair หัวเบคอน ใช่ไง ก็หัวเบคอน แล้วไง ว่าแต่มันเล่นยังไงเนี่ย ถ้าเกิดรอไปอีกสักไม่กี่นาทีนี่คือออกเกมแล้วนะ สำหรับคนก็ช่วยบอกหน่อยเดี๋ยว อะไร เลือกเฉดสีเหรอ อะไรยังไง cancel อะไรเนี่ย งงไปหมดแล้ว อ๋อ เฉดสีไม้เท้า เหรอ เดี๋ยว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 หาเฉดสีเหมาะกับผมหน่อย เอ๊ะ หรือไม่เอา ตอน cancel cancel โอ้ยมันเล่นยังไงเนี่ย จะไปเล่นแบบอื่นแล้วนะ 3 2 1 เดี๋ยว หรือว่า map นี้โดน buff เหมือนเบคอน เออ ไม่แน่นะ ลองออกเกมแล้วเข้าใหม่ เออ เออ มีปัญหา ไม่ตัดต่อด้วยนะ ผมไม่ตัดต่อ บอกเลยผมไม่ตัดต่อ เหนื่อย เพลีย ไม่ตัดต่อแน่นอน ไม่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 ตัดต่อ เพลีย เพลียมาก พูดจริงๆ อ่ะ นี่อ่ะ intermission เจอแล้ว แสดงว่า map select crystal cave อ่ะ คราวนี้เล่นได้แล้ว map เมื่อกี้น่าจะโดน แล้วว่าแต่มันเล่นยังไงเนี่ย อ๋อ เราทำพิธีข้างๆคริสตัลเหรอ อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วก็หนีผู้หญิงชุดแดงสินะ งั้นก็หาคริสตัลที่เพื่อนอยู่ด้วยเลยแล้วกันเนาะ เอาคริสตัลตรงนั้นแล้วกัน แต่ว่าเขาไม่น่าเห็นชื่อเราหรอกมั้ง อยู่ด้วยกันทั้งหมด4คน มานั่งทำพิธีไปเร็วมาก ไปคริสตัลไหนเอ่ย อยู่กับคนที่ดูเหมือนน่าเชื่อถือได้อะ ถ้าคนที่แบบน่าเชื่อถือไม่ได้นี่ก็คือไม่เอานะ รู้หรือเปล่าว่าไฟด้านหลังพวกนี้มันมีไว้ทำอะไร มันมีไว้เพื่อแบบเราเดินในที่มืดเนี่ย แล้วผู้หญิงชุดแดงจะมองเห็นเรา รู้หรือเปล่า จริงๆเราก็น่าทำช่วงรู้หรือเปล่านะ เพียงแต่ปัญหาก็คือ <laughs> เดี๋ยวนี่อันอะไร ปัญหาก็คือช่วงของรายการแต่ละช่วงเนี่ยอะไร เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เสร็จแล้ว มัวแต่พูด ไม่ได้ดู มาทำพิธีที่แท่งหินคริสตัลอาเต็มแล้ว โว้ย ว่าแต่หญิงชุดแดงอยู่ไหนเนี่ย อยากเจอหญิงชุดแดง ไม่เป็นไรเราใช้ทักษะจุเอ้ยยิกยิกยิก ใช้ทักษะจุเก่ง เราจะหลบอยู่บนนี้นะฮะ คอยสอดส่องว่าหญิงชุดแดงอยู่ตรงไหน จากนั้นพอหญิงชุดแดงมาเราก็จะวิ่งปี๊ไปก่อนเพื่อนเลย ขี้โกงไหมล่ะฮะ ที่คริสตัลก็เต็มแล้วด้วย อ่ะยัง เรียบร้อย Red Dress Girl has lost อ้าว เฉย ออกเกม ฆาตกรออกเกม อ่ะ ช่างมัน ขอโทษเรื่องเสียง ลืมปิดเสียง ลืมปิดเสียง อู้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 เสียงอู้รำคาญอู้เสียงอู้อู้อู้รำคาญอู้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 เอาด่านไหนดี เอาด่านอะไรน่ะ Office Really That you want an office เยี่ยม แล้วเราได้เป็น red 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 <coughs> What happened? What happened? What happened, friend? What happened? What happened? What happened with you, dude? Hey you, hey you, go away. Go away, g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 o away. Ah, what the? He juke, he juke. เขาจุกฉันใช่ไหม แกต้องเจอนี่ ฝีมือปรมาณูคนระดับเทพ นี่ โอ้ ตายหนึ่ง เหลือ6 player left ภาพเวียนหัวมาก ตอนนี้ผมก็ยักไม่ยักก็รู้ว่าผมได้เล่นเป็น killer killer เดี๋ยว หายไปไหน โอ้โหโหโหโอ้ สวัสดี สวัสดีครับ คุณผู้ชมวันนี้เราทำอะไรกันดี แหม มันวิ่งเร็วซะเหลือเกินแฮะ เหนื่อย เหนื่อย รู้หรือเปล่า ว่าเขาเหนื่อย เขาเหนื่อย นู่น ไปไหน ขึ้นไปทำอะไรอยู่ข้างบนเนี่ย เอ้ย นี่ นี่ ตายปะ 5 player left 3 crystal destroyed โอ้ รู้เลย พวกแกเพิ่งทำพิธีตรงนี้เสร็จ เสร็จใช่ไหม เพิ่งทำเสร็จใช่ไหม ตอบฉันไม่งั้นฉันจะไม่ฟัน น้อย ตอบฉัน ฉันจะไม่ฟัน ไม่ตอบค่ะ หนูไม่มีวันตอบ หนูไม่ตอบ แกตอบมาฉันจะไม่ฟัน ก็ได้ค่ะ ใช่ ใช่เหรอ นี่ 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 ไหนบอกว่าจะไม่ฟันไงคะ โอ้โห เจอเพียบเลย เจอเพียบ นี่ ไอ้นี่ยังไม่ตายใช่ไหม ฮะ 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 เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ลิฟต์ อ่ะ ลิฟต์ก็ลิฟต์ ช่างมัน ช่างหัวมัน ไม่เป็นไร จะกระโดดก็ได้ งั้นสำหรับเหมาะกับอารมณ์โกรธ Mad Ben Dimension มิติของเบนหัวร้อน นั่นเองนะ น่าจะเป็นคลิปแรกๆมั้ง ที่รู้สึกว่าผมอัดเกม Roblox นะ รู้สึก อันนี้คือผมเล่นและเอามาพากย์ใหม่ๆนะ ใหม่สดๆร้อนๆเลย ตอนนี้ เดี๋ยวจะลงคลิปเลยเนี่ย เล่นเสร็จก็ลงให้น้องๆได้ดูกันเลยนะฮะ ว่าแต่ ใช่ เสียงเด็กแต่พี่อายุ 40 กว่าแล้วนะ มา อันนี้เราจะใช้ choose character นะคะ อันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์ หน้ามันก็เลยเล็กหน่อยขอโทษด้วยนะคะ เป็น XLR8 XLR8 ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่ผมชอบมากที่สุดเลย XLR8 มันมีท่าข่วนนะฮะ เดี๋ยวใช้ท่าข่วนให้ดู นี่ฮะ ท่าข่วน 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 เนี่ยก็คือท่าข่วนของ XLR8 และนี่ก็คือท่าเดี๋ยวนะ ท่าวิ่งของ XLR8 ซึ่งตรงนี้มีบันได เราลองปีนบันไดแบบ speed run แตกแกกแกกแกกโอ้ เดี๋ยวนี่มันแมดเบนนี่ แมดเบนนี่ ฆ่าแมดเบนได้ไหม นี่ แมดเบน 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 จงตกลงไป ด้านล่างเขาสู้กันนะฮะ เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาดีกว่า พวกนี้คืออะไร ยอดนักขุดเหรอ ตื่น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 ปาระปาระแป๊บแป๊บแมว อุ้ย หายไปเลย speed run ขึ้นไป วู้ฮู้ วันนี้ขึ้นไปได้นะฮะ เพียงแต่ว่าต้องใช้ speedrun ขนาดพิเศษ นี่ฮะ speed super <coughs> ผมจะลงครับ เฮ้ย เฮ้ย ตก map <laughs> โอ้ยขำ อะไรเนี่ย Special อะไร HD Admin House อะไรอะ Iceland Hotel เหรอ เฮ้ย Teleport to Iceland Hotel ดีกว่า เหมาะเหม็งที่สุดและ Iceland Hotel ก็จะเป็นแมปสุดท้ายที่ผมจะอัดวันนี้แล้วนะ เป็นน้ำจิ้มไปก่อน Iceland Hotel อะไรมันติดปากพี่ โอเค มีของติดปากอยู่ เดี๋ยวนะ โอเค ออกแล้ว มา Lagging. Is it lagging? What did we gonna do in this map? Or it's stupid map? Ouch. Hey, what? What? <clears throat> Okay. Play, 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 play. Maybe later, maybe later. Staff, hotel guest. Hotel guest. Hotel guest. โอเคแต่อ๋อถูก lagging มากมันมาก ซึ่งขอโทษด้วยนะภาพมัน lagging มาก ๆ เลย นี่ Wi-Fi ก็เชื่อมต่อขนาดนี้เลยนะเนี่ย Wi-Fi ฉัน <coughs> อารมณ์เสีย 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 ก็สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Sky World Channel TV Game โอเคครับ ก็นี่ก็คือแอปที่ผมอัดนะฮะ แนะนำหน่อย นี่ก็คือทิปที่ผมอัดไปนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะฮะ นี่ฮะ ก็คือคลิปที่ผมเพิ่งอัดไปเมื่อกี้นะฮะ การอัดภาพหน้าจอหยุดถ่ายหยุด เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผม <coughs> กลับมาอยู่กัน